สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาเล่น Trickstar กันต่อนะ ตอนนี้เริ่มก่อนบ้างครับ หลังจากเริ่มหลังมาอย่างยาวนานนะ ตัวนี้มือแรกครับ ค่อนข้างดีครับ มีเป็น Light Stage ครับ คู่กับ Festival นะ เราเล่น Festival ไปก่อนใช่ไหมถ้าแป๊ก Light Stage เล่นต่อได้ครับ แล้วก็ hand trap ก็เป็น Lock Bird กับ Maxx C ครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ ส่วน Diffusion นี่มันก็ชอบขึ้นมือเป็นปกตินะ เพราะงั้นช่างมาครับ ตัวนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เมนหนึ่งครับ ก็ Festival ครับนำไปก่อนนะ เพราะใบนี้มันค่อนข้างฟรีอยู่แล้ว ถ้าโทเค็นครับ2ตัว โห shifter นะ shifter นี่เหลือใบเดียวก็ยังขึ้นมือแรกนะ เอาเรื่องสุดๆ แล้วก็ deck เราครับเวลาเจอ shifter เนี่ยมันจะลำบากมากๆครับลำบากหนึ่งคือไอ้สองใบนี้ครับใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าไอ้ Maxx C ต้องทิ้งลงหลุมใช่ไหมส่วน Lock Bird นี่ก็น่าจะต้องทิ้งลงหลุมป่ะอันนี้นี่ทิ้งลงหลุมครับเพราะงั้นสองใบนี้ใช้ไม่ได้แล้วบอดเลยครับ แล้วก็เวลาเราเล่นต่อครับ ถ้าเกิดเป็น Hoodie อ่ะ Hoodie ถ้าเกิดเป็นวัตถุดิบลิงครับมันก็มีเทคที่ว่าต้องส่งลงหลุมเหมือนกันนะเพราะงั้นตรงนี้จะขาดทุนเยอะมากๆ แต่ว่าช่วยไม่ได้ครับ ถ้าเกิดรอน่าจะแพ้นะ เพราะงั้นเรา Light Stage ครับ search เลยเป็นคาร์ดิน่าแล้วก็แปะครับ search ต่อ search เป็นไลโคลิสครับ เพราะตรงนี้จะไม่ search เป็น Hoodie ครับ เพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะ Hoodie มันตกหลุมแล้วมันหายไปเลยครับ น่าเสียดายนะ เพราะงั้นเล่นแค่นี้แหละ ลิงก์ต่อครับเป็น Noble Angel และก็ text เลย search ครับเป็นบูเทียนะ เอาไว้หยุดฝั่งข้ามนิดนึงเซต2ครับแล้วผ่านเลย นี่เมนหนึ่งครับ โอ้ฝั่งข้ามเป็นในนี่นะริโชบีครับก็ถึงว่านะมี shifter ครับ ฝั่งข้ามลงเป็นลุงแก่ครับลุงแก่ก็เป็นริโชบีครับ deck เขา special เยอะนะเพราะงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเราทำเป็นดีว่าได้เงี้ยน่าจะพอได้เปรียบนะเพราะว่าดีว่ามันถ้าฝั่งข้ามลงมอนใช่ก็จะ200ใช่ไหมมี field ด้วยเป็น400น่าจะพอได้อยู่นะแล้วก็มีแม็กซีมีอ๋อนี่ใช้ไม่ได้ดีกว่า ช่างมาแล้วกัน ตัวนี้ก็เปิดเลยครับ ตัวนี้ครับ ลืมดูนะ จริงๆคือลืมดูเลยครับไอดีว่าเนี่ย ลืมดูว่ามันต้องใช้ monster Trickstar ครับเลเวล3 2ตัวนะ ตอนแรกตั้งใจว่าใช้คู่นี้ใช่ลิงก์เป็นดีว่ามายืนไว้ เพราะถ้าเกิดรู้เป็นยังไงครับ ใช้เป็นไลโคลิสอะยกโนเบิลเจนและทำคู่นี้เป็นดีว่าก็ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้กลายเป็นว่าผิดพลาดครับ เพราะงั้นช่างมาครับ ค่อยๆแก้แล้วกัน เป็นโคชิก้าครับ แล้วก็แฝงครับเล่นต่อครับ เป็นเทเมอร์นะ ตรงนี้ไลโคลิสต้องลงนะครับ เพราะว่าคนนี้มันจะมี text search จ้ะ แล้วเด็กเขามันจะ search ขึ้นมือเยอะแยะนะ มีการ search มีการเก็บ เพราะงั้นไลโคลิสก็พอจะได้ประมาณนึงแหละ ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เขาน่าจะกลัวโดน200ครับ เขาตีเลยนะ ก็ตีใส่ไลโคลิสครับก็ช่างมันเนาะ ตรงนี้ก็ถ้าฝั่งข้ามเข้าไป battle แล้วครับ ยังไงเราก็รอดนะ เพราะงั้นเดี๋ยวตาหน้าค่อยว่ากัน โอ้คนนี้เก่งนะเนี่ย มันได้อย่างนี้เลยเหรอ ถ้าการ์ดใบนี้ที่เขาควบคุมอยู่ถูกทำลายด้วยการ์ดฝั่งข้าม สามารถสั่ง special monster ริโชบีหนึ่งตัวจาก deck เลยแต่โอ้ไม่สนเงื่อนไขเนาะ แล้วคนนี้เหมือนจะเก่งปะ ถ้าสองฝ่ายจะไม่สามารถ tribute monster tribute การ์ดโดยการใช้เฟกได้โอ้ tribute การ์ดเลยนะ แล้วก็สามารถใช้เฟกคาร่านี้ได้อย่างละครั้ง อันแรกบอกว่า สามารถชี้ Ritual Beast หนึ่งใบครับที่อยู่ใน Remove Zone อ่ะ เอากลับขึ้นมือได้หรือกลับอีก deck นะ หลังจากใช้เฟกนี้ปุ๊บ สามารถ normal summon Ritual Beast หนึ่งตัวได้อ๋อคือเก็บแล้วก็ลงเลยเนาะค่อนข้างเก่งครับ แล้วก็อีก2ครับ ในช่วง turn ฝั่งข้าม speed 2สามารถชี้การ์ด Ritual Beast หนึ่งใบที่เขาควบคุมอยู่ครับ และการ์ดหนึ่งใบฝั่งข้ามรีมูฟทิ้งได้นะ เป็น รีมูฟ speed 2ครับ แต่ว่าเป็นใน turn เรานะ เพราะงั้นก็ค่อนข้างเก่งครับตัวนี้ พลังใหญ่ด้วย ตีเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมครับ Festival นะรีมูฟครับการทำลาย เราต้องเลี้ยงไว้ก่อนตัวนี้เป็นตัวสู้นะแต่หน้าครับอย่างน้อยๆออกชุบไม่ได้ดีกว่า เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะตัวใครมาช่วยนะ แล้วก็ลูกแก่ครับตีต่อนะ ตีนี่ไม่รู้ว่าตีมาจะเอาอะไรนะ แต่ว่ากลายเป็นว่าดีกับเราครับ เพราะว่า Effect Field ครับ ถ้าเกิดมี damage ที่เกิดขึ้นจาก Trickstar ครับ ก็จะ 200 ด้วย แล้วก็เป็น2ครับอ๋อมีนี่เนาะทำไมต้องทำอย่างนี้นะมันต้องเคลียร์ป่ะ อ๋อ Psychic Psychic อันนี้มันสามารถชี้การ์ดใน Remove Zone special ได้เนาะ ก็ลงเป็นคอริดอร์ครับ แต่ว่าคอริดอร์เนี่ยถ้าเกิดเขาขึ้นเป็นไอ้นี่ได้จะสู้ยากครับ ขึ้นเป็นคอโลซัสแต่ว่าด้วยความที่เรามีเป็นบูเซียครับ แล้วเราเลี้ยงโนเบิลเกตไว้ค่ะ พอเขา special ปุ๊บเปิดบูเซียครับ ระเบิดคอริดอร์ทิ้งไปเลย เดี๋ยวคอโลซัสลงจะยุ่งยากนะ แล้วก็ไปต่อยาวๆครับ เอฟเฟกของโนเบิลเกตครับ ถ้าเกิดมี effect damage ครับ ที่เกิดขึ้นฝั่งข้ามครับ ชี้การ์ดหนึ่งใบครับทำลายทิ้งเลยนะ เพราะงั้นตรงนี้ริโชบีครับทำลายเลย อ่ะเรียบร้อยนะ หวานเจี๊ยบ ก็ประมาณนี้นะไอเทคของ Noble Angel นะครับที่เป็นเทคทำลายการ์ดแต่มันก็ได้ใช้ในแบบหลาย ๆ กรณีนะ ส่วนมาคู่กับบูเทียมันก็ ช่วยได้เยอะกว่าที่คิดนะ ตอนแรกกะว่ามันจะไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างนี้นะ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับ ก็เป็นไอ Ritual Beast นะ แล้วก็เป็น shifter ครับ ใบเดียวก็ยังขึ้นมือแรกอะเลยจะเชื่อ แล้วก็ไอ้นี่อะ Book of Eclipse ครับ ช่วงนี้ฮิตมากๆนะ น่าจะมาสู้มังกรจีนกันปะ ก็เดี๋ยวดูไม่ได้ครับ ใบแรกเป็นลาล่าครับ แล้วก็ลาล่าที่โตขึ้นนะ แม็กซี่ครับ ลูกแก เนเมเซสแฟกครับ อันนี้เป็นน้องผู้หญิงตัวเล็กนะ อุลาร่า3ครับ มีหมาด้วย ปลา นก แล้วก็เป็นเป็ดใช่ แล้วก็วินด้าครับ คอริดอร์ แล้วก็คนนี้ ไอคนนี้เหมือนจะเก่งยังไงไม่เหมือนมันไปหลายๆที่อะถ้าการ์ดเป็น normal หรือ special สามารถรีมูฟมอนสเตอร์ธาตุแสงหนึ่งใบจากหลุมจั่วหนึ่งก็ normal ปุ๊บรีมูฟจั่วหนึ่งใช่ แล้วก็เราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากมือหรือสนาม สั่ง search monster level 6อ๋อ ก็คือรีมูฟแสงแล้วก็ search ธาตุลมเนาะอาจจะเก่งกันนะตัวนี้ แล้วก็เป็น shifter ครับ นิบิรุโคมีนี้ด้วยนะโปรตอครับ น่าจะไม่ได้คู่ตัวนี้ป่ะ ตัวนี้มันจะ search ได้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เป็นพัดเก่าครับ อันนี้เป็นเวทใหม่ใช่ไหม เพิ่มพลังป่ะ แล้วมี search ป่ะ โชว์ Ritual Beast หนึ่งใบแล้วก็ search Ritual Beast นะ Book of Eclipse ครับ ชี้นิ้ว2ชี้ดับหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นใบทำลายนะ ถ้าเกิด control monster Ritual Beast เปิดปุ๊บทำลายการ์ด monster บนสนามได้ตามจำนวน monster Ritual Beast ที่เขาควบคุมอยู่นะ ก็ค่อนข้างคุ้มครับใบนี้ เอ็กต้าก็เป็นพวกมอริโชบีนะเพราะเป็นพวกส่วนตัวเยอะนะแล้วก็นี่ครับคอร์ซัสนะก็ถือว่าโชคดีครับที่มันไม่ได้ออกมานะไม่งั้นสู้ยาก อันนี้ก็เป็นตัวหัวหน้าครับมีช้างด้วยแล้วก็เป็นแบนชีครับไอ้นี่เหมือนเล่นคู่กับตัวนี้ป่ะแล้วก็ search เป็นโปรตอสจำไม่ได้นะแต่ว่าท่ามันน่าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็เป็นพวกตัวลิงก์นะนู่นนี่นั่น ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Ritual Beast นะก็เป็น deck ไล่ลำครับก็หาดูยากนะคนที่จะอดทนลำได้นะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตอนนี้ก็กลับมาเริ่มหลังอีกแล้วครับและมือนี้มีแค่นิบิรูใบเดียวนะแย่มากๆก็ตอนนี้ฝากเข้าเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับโหเซต2นะทีนี้ได้เปรียบละเดี๋ยวเรารันยาวๆจัวครับโอ้จัวไปคาร์ดิน่านะคาร์ดิน่าก็ดีครับมีซ้ำก็ใช้ได้แล้วก็มีเป็นไลโคลิสด้วยครับลงปุ๊บโดนอิมเปอร์แล้วก็ล็อกหลบได้ใช่ไหมล่ะเพราะงั้นตรงนี้เดี๋ยวเราแปะเป็น ride stage ไปก่อนเลย ride stage ครับ search เป็นกูดี้นะครับรอเล่นต่อนะแล้วก็ตรงนี้ฝั่งข้ามมีการเซต2ใบครับมันก็50-50นะ เดี๋ยวเรากด text field ต่อเลยครับชี้1ใบครับใบนั้นห้ามเปิดนะ ก็ชี้ใบขวานี่แหละ แล้วก็ลงเป็นคาร์ดิน่าครับกด text เลย search ครับ search เป็นรีเบล แล้วก็รีเบลครับโดน search นะสเปรย์ครับลงไปซับนะตัวนี้เราจะปูบอร์ดใหญ่เลย โอ้นี่บุ๊กอีคิปนะอย่างที่บอกครับคนมันใส่กันเยอะมากๆนะไม่รู้ว่ามาเจออะไรครับทีเนี้ยเราจะลำบากแล้วเพราะว่า มันจะเล่นต่อไม่ได้ครับเพราะเราเสียน้ำมอนไปแล้วใช่ไหมและพวกตัวโดดเนี่ยมันต้องมีมอนลิงครับถ้าเกิดมอนคว่ำปุ๊บมันก็ลิงต่อไม่ได้เพราะงั้นค่อนข้างแย่นะดอกนี้ เลยจะเชื่อนะต้องรอดูใบนี้คือใบไหนนะถ้าเกิดใบนี้เป็นใบกากๆที่โคตรเจ็บใจนะถ้าเกิดเราจิ้มตัวใบนี้ปุ๊บเราก็เล่นต่อยาวๆแล้วเพราะงั้นช่วยไม่ได้ครับเซตเป็นบูเทียครับแล้วก็ผ่านเลยครับฝากชีวิตไว้ที่นิบิรุ โอ้นี่จริงๆด้วยโหไอ้นี่โคตรโง่ ถ้าเกิดจิ้มโดนไออีคิปเนี่ยสบายไปแล้วนะ ก็ช่วยไม่ได้ครับก็ดวงใครดวงมันนะตอนนี้ก็ได้อย่างนั้นก็ได้จั่ว2ใบครับ มันคว่ำจนจบเธอจ้ะแล้วก็ได้จั่วตามนั้นจั่วมาค่อนข้างดีครับจั่วมี hand trap นะอย่างน้อยเป็นล็อกเบอร์ครับน่าจะได้ใช้อะไรบ้าง ไม่หนึ่งครับ โหย อันนี้แรงนะอารูเบอร์ครับ อารูเบอร์ก็ถ้าเกิดเขา run ไปจนสุดที่มีเลือดเจครับนี่ไม่รู้อาจจะได้ลงก็ได้มั้ง ตัวนี้ฝ่ายข้ามมีการจะ search ครับเราใช้เป็นไลโคลีครับ ยกเรเบลขึ้นมือเลยแล้วก็สเปรย์ลงไป ตีโซครับ เพราะว่าไอ้คาร์ดิน่าเนี่ยมันมีบนมือใช่ไหมเพราะงั้นเราต้องเอาตัวที่ไม่ซ้ำครับมาถือรอไว้ก่อนนะเผื่อมีจังหวะได้ใช้นะรีเบลก็อาจจะพอทำอะไรได้บ้าง search เป็น Branded Fusion ครับ แล้วก็เฟกของไลโคลิสเลยครับ200แล้วก็ฟิลอีก200แล้วตอนนี้เขามีการ search ครับเพื่อความชัวร์ครับล็อกเบอร์ครับโยนเลย ตัวนี้เขาไปต่อครับเป็น Branded Fusion ก็2ตัวครับเป็น อัลบัสใช่ไหมกับคนนี้ขี้มูกแสง คนนี้ก็ใช้เป็นวัตถุดิบแทนได้นะแทนธาตุแสงได้อะไรอย่างนี้ออกเป็นอัลเบียครับ แล้วก็มีการเล่นเวทครับคานิน่าครับ200 แล้วก็เฟกของอัลเบียนครับฟิวชั่นต่อนะ2ตัวครับ โอ้ยดากันว่ะไม่เจอหลายวันนะไอ้หมอนี่ ไอ้นี่ก็ค่อนข้างหนักหน่วงนะพอเจอดากันเนี่ย ไม่เป็นไรครับรับมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่ามันพอมีวิธีสู้ครับถ้าเกิดเราเข้าตาจนปุ๊บเราลงปุ๊บไทฟอนก็ได้แต่ว่าตรงนี้ไทฟอนอ่ะจะยังแก้บอร์ดไม่ได้นะเพราะว่าเราลงปุ๊บยกดากันใช่แล้วตีตรงนี้มันก็ยังไม่จบนะเพราะงั้นเดี๋ยวต้องหาวิธีอื่นก่อน จั่วครับโคจั่วเป็นรีคานิชั่นนะ น่าจะน่าเสียดายนะล็อกเบอร์มันไปแล้วเพราะว่าตรงนี้เราแก้ด้วยแค่นี้ไปก่อน ฝาคาบเส้นใบเดียวเหมือนเดิมครับเราใช้เป็นฟิลครับชี้เลยห้ามเปิด แล้วตัวนี้ฝั่งข้ามใช้เป็นดาการครับแปลว่าใบนี้สำคัญนะดาการครับทิ้งมือก็จะ negate ทำลายฮะ ทิ้งอบัตด้วย resolve เลย กลับไป 4,000 ครับ ตัวนี้ต้องรอดูครับใบนี้คือใบอะไรนะเพราะว่าเขาน่าจะอยากใช้ฮะตัวนี้เราลงเป็นคาร์ดิน่าครับ search เลย search เป็นฟิลมาซ้ำอีกครับ อันนี้เมื่อตะกี้ครับโดนไอ้ Book of Eclipse จนหลอนนะเราลิงก์นำไว้ก่อนเลยเพื่อฉุกเฉินครับจะได้เล่นต่อได้ ปักฟิลครับ แล้วก็ search นะ search เป็นโคโลเบนครับเพราะเดี๋ยวพอเราตีปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราทำเป็นโนเบิลใช่โนเบิลแล้วก็ boost พลังด้วยตัวดามาทิสครับมันจะเป็น 3,000 ตีปุ๊บคอโลเบนครับตีอัดใส่ดากันเลยน่าจะสู้ได้อยู่ แล้วก็ฟิลครับจิ้มเลย อยากเล่นมากนะไม่ให้เล่นครับแล้วก็ฮูดดี้ครับเหตุมอนลิงโดตาม แล้วก็คอโลเบครับอันนี้อาจจะเป็นความผิดพลาดครับเพราะส่วนตัวไม่ค่อยชอบเทคไอแบบนี้นะ ส่วนใหญ่พวกการ์ดสมัยใหม่มันจะเป็นแบบว่ามี2เอฟเฟกต์ใช่ใช้อันแรกได้แล้วก็ใช้ที่2ได้แต่ว่าเอฟเฟกต์ของไอคนนี้ครับลืมดูนะมันบอกว่าสามารถใช้เอฟเฟกต์ของคอโลเบครับได้แค่อย่างเดียวนะ ก็คือถ้าเกิดสเปรย์ปุ๊บเนี่ยจะโยนไม่ได้ครับและตรงนี้จะส่งผลเสียหายหลายแสนนะในภายภาคหน้าครับสเปรย์เสร็จปุ๊บลิงก์ต่อครับเป็นบูม แล้วก็ฮูดดี้ครับ search เป็นฟิวชั่นขึ้นมา แล้วก็แปะเป็นฟิวชั่น ฟิวชั่นต่อครับเป็นดามาทิส แล้วก็ดามาทิสเลย search เป็น Festival ครับใช้เลย โทเค็น2ตัว แล้วก็ลิงก์ต่อครับออกเป็น Noble แล้วก็เฟกของ Trickstar Fusion ครับก็รีมูฟนะและเก็บโคโลเบขึ้นมือครับทีนี้จะเป็นผลเสียที่บอกเมื่อกี้นะครับเพราะว่าตามแผนน่ะคือตั้งใจจะเก็บปุ๊บใช่แล้วเดี๋ยวพอเรา boost พลังให้ Noble ครับตีใส่ดากันแล้วก็โยนครับ boost พลังก็จะชนะได้นะและทีจะเคลียร์บอร์ดได้ด้วย เก็บขึ้นมือ แล้วก็เฟกของ Noble ครับชุบดามาทิสเลย ตามแผนนะ แล้วก็ลิงก์ต่อครับเป็นดีว่า ดีว่าก็เอาไว้กดและพอยฝั่งข้ามให้มันน้อยๆไว้ก่อน เสร็จปุ๊บก็ดามาทิสครับมีการทำ damage ใส่ life point ฝั่งข้ามครับชี้1ตัวพลังเป็น0ครับ แล้วก็เอฟเฟกของ Trickstar Noble เจครับไอเนี่ยไอนี่ก็ผิดเหมือนกันนะเพราะจริงๆครับ ไม่ควรจะ กดเทคนะเพราะว่าถ้าเกิดเรากด text เป็น chain เท่าไหร่ chain ที่2ใช่ไหมทำลายอารูเบอร์ครับพอเราตีอัลเบียนเนี่ยอารูเบอร์มันจะชุบมาปุ๊บแล้วใบมอนได้นะซึ่งค่อนข้างน่ารำคาญ Resolve เลย กระชี้พิสูจน์ครับทีนี้ battle เลยครับนี่อย่างที่บอกครับตามแผนเนี่ยเราจะเคลียร์บอร์ดได้อย่างสวยงามครับแต่ว่ามันผิดคิวตรงที่คอร์เบมันใช้ไม่ได้นะตัวแยกตีแบบมั่นใจสุดๆเลยนะ กาตีเองวันนี้ไปก่อน แล้วก็ฟิลครับอีก200อารูเบอร์ครับโดดขึ้นมา ตัวนี้เขาเลือกที่จะใบเป็นดีว่านะครับเพราะดีว่ามันจะ200แค่ทุกครั้งที่เขาลงมอน แล้วก็ไปต่อครับอันนี้ครับมั่นใจสุดๆนะแล้วก็ค่อนข้างย่ำแย่ครับเพราะว่ามันโยนไม่ได้นะที่บอกครับเอฟเฟกต์เนี่ยโคตรน่าเกลียดนะใช้ได้แบบ เอฟเฟกต์ได้แค่อย่างละครั้งแล้วก็ใน turn นั้นได้แค่ครั้งเดียวแย่มากๆตัวนี้ก็ถูกทำลายครับฟรีๆนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยหาทางซ่อมต่อตัวนี้โคชิก้าครับมอนทิกสตาร์ครับถูกทำลายหรือทำลายมอนได้ครับรีมูฟเพราะว่าตามแผนเดิมครับอุตส่าห์ชงไว้อย่างดีนะตีเสร็จปุ๊บใช่ก็ทำ damage ได้1,100แล้วก็เฟกโคชิก้ารีมูฟระเบิดอีก4,000นี่คือโอ้โหสวยงามนะ ช่วยไม่ได้ครับแล้วก็ค่อยๆซ่อมไปเรื่อยๆเซตเป็น Reincarnation ครับแล้วก็ ผ่านเลยครับทำอะไรไม่ได้ละ โหแล้วไปที่เซตตันเป็น Retribution ด้วย remove แล้วก็เก็บฟิวชั่นขึ้นมือต่อได้อีก โอ้ตาหน้านายโดนชุดใหญ่ แล้วก็เอาเบียครับ เป็น Branded Lost ตัวนี้เข้าเทฝ่ายครับ ตัวนี้ ล่อครับให้เขาใช้ดากันครับใน gauge นะเพราะเกิดดากันใน gauge ปุ๊บเนี่ยอย่างอื่นเราจะพอทำอะไรได้บ้างขยับหายใจได้คล่องคอนิดนึง ฝากครับกันใน gauge ครับตามแผนนะ resolve เลย พอมันก็เป็นการแบบบังคับไกลๆนั่นแหละเพราะว่าฝั่งข้ามจะเป็นจะต้องใช้ Branded Fusion ใช่ไหมถ้าเกิดเขาไม่ negate ปุ๊บ Branded Fusion ก็โดนรีมูฟหายไปเลยทีนี้เสร็จปุ๊บ Reincarnation ครับรีมูฟชูเพื่อนได้ตัวหนึ่ง แล้วก็ชูเป็น คาร์ดิน่าครับเพราะเดี๋ยวฝั่งข้ามเล่นเวทใช่พอเล่นเวทปุ๊บคาร์ดิน่าครับ200ฟรี200ฝั่งข้าม2,800ครับมันยังพอได้ลุ้นอยู่บ้างนะแล้วก็ ดีว่าครับก็จะได้อีกทีละ200อะไรอย่างนี้ ตัวนี้ฝั่งข้ามเปิดเป็น Branded Lost นะครับ ก็ใช้เวทครับคาร์ดิน่านะ200ฟรี200แล้วก็ไปต่อครับเป็น Branded Fusion 2ตัวครับออกเป็นอัลเบียน แล้วก็ใช้เวทนะ200ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับไม่แน่ใจนะว่าทำไมดีว่าถึงไม่ได้200นะเพราะว่า นี่เทคมันก็ชัดป่ะ ถ้าเกิดการ์ดมีการ์ดสเปรย์สามารถ200ฝั่งข้ามได้ ก็ถ้าฝั่งข้าม normal หรือสเปรย์เนี่ย200ทำไมถึงไม่ได้ยิงตรงนี้นะอาจจะเป็นผลของ Branded Lost แต่ Branded Lost มันก็แค่ห้าม chain ป่ะ มัน ไม่รู้แฮะทีนี้จะเริ่มลำบากครับเพราะว่ามันจะผิดแผนนะ รีโซครับ โอ้เสือเป็นไอ้นี้ด้วยนกครับ นกนี่มันยังไงนะ ถ้าเกิด control ถ้าฝั่งข้ามเล่นเอฟเฟกต์มอนครับแล้วก็ control monster fusion ที่มีอัลบัสเป็นวัตถุดิบก็สามารถทิ้งมันได้นะก็คือถ้าเกิดมีอัลเบียนอยู่เนี้ยก็จะทิ้ง negate ได้เป็นเวเลอร์ ต่อครับเป็นมิลเลอร์เจดนะ ก็น่าสงสัยอยู่ดีนะว่าทำไมถึงไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะเพราะว่ามันไอ อารูเบอร์มัน negate แค่ turn เดียวป่ะ สามารถชี้มอนเอฟเฟกต์ฝั่งข้ามหนึ่งตัวที่ special มา negate ก็เนี่ยแค่ negate จนจบ turn เองอะแปลกมาก โดนรีมูครับ โหทีลำบากแล้วหนังชีวิตนะตัวนี้มิลเลเจครับตีครับปุ๊บคอร์เบครับก็แก้มือตามเมื่อกี้ครับโยนเลย ก็เพิ่มพลังครับแล้วก็ทำลายเป็นมิลเลเจไป ทีนี้คิดว่าน่าจะรอดครับเพราะว่าคอร์เบนมันเพิ่มจนจบ turn ใช่ต่อให้เขาดากันครับตีใส่คาร์ดิน่าครับเราก็ยังไม่แพ้นะ ทีนี้เขาดากาครับตีใส่ดามาทีครับเพราะงั้นก็ช่างมาครับยังไงตอนนี้เรารอดแล้วเดี๋ยวตาหน้าเอาคืน ไม่เป็นไรครับ500ครับ life point ไม่หมดก็ถือว่าชนะอยู่ ออกเป็นลูบิเลียครับ แล้วก็ผ่านเลย แล้วก็ end phase นะ High Spirit ครับเก็บขึ้นมือ แล้วก็เอาเบียนนะ ก็จะได้ search หรือมาเซจ้าตัวที่เขา search เป็น Opening ครับ Opening เก่งมากๆนะเป็น speed 2ครับสามารถใช้ใน end phase ได้ด้วย แล้วก็ใช้เลย สเปนหนึ่งตัวครับเป็นเคมนะ เคมก็จะได้โม่ใช่ไหมโม่เอาบัตหรือการที่ติดเทคได้ครับลงหลุม โม่ไปคาทิเซียคาทิเซียก็เก็บขึ้นมือได้ โอ้คุ้มสุดๆนะเซตนี้ แล้วก็ผ่านเลยครับเข้า turn ครับ จั่วเลยตัวนี้จั่วเป็นล็อกเบอร์นะครับกากมากๆแต่ว่าปาฏิหาริย์มีจริงครับฝั่งข้าม100หรือ800ครับรีรีเบลครับตี800พอดีเป๊ะเลยนะไม่น่าเชื่อแล้วก็ฝั่งข้ามจะไม่สามารถใช้ไอ้นกเมื่อกี้ได้เลยครับเพราะว่าเอาเบียนไม่อยู่แล้วดากันมันไม่ได้มาจากเอาบัตใช่ป่ะเพราะงั้น หรือมันไม่นับแค่ชื่อมั้งเพราะงั้นไม่น่ามีปัญหาครับตรงนี้ ง่ายๆเลยครับโรลีเบลครับและ battle เลยครับรีรีเบลตีตรงได้ครับ800พอดีเป๊ะตีเลย ตัวที่ฝั่งข้ามไปต่อครับเป็นไอ้มังกรนี่ใช่ไหมรีมูฟปุ๊บแล้วก็ชุบเอาบัตขึ้นมาครับ แต่ตอนนี้มันน่าจะอยู่ใน step อะไรสักอย่างป่ะไอเอาบัตที่ไม่น่าจะฟิวชั่นได้ละมั้งแต่ตรงนี้เขาไม่ฟิวชั่นต่อครับเราก็ตีตรงครับยาวๆอ่ะเรียบร้อย ก็มีความผิดพลาดหลายอย่างครับมันก็พอจะซ่อมๆได้บ้างแหละมั้งก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู lead ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นพวก Branded นะแต่ว่าใส่เป็น60ใบครับ main deck ครับใบแรกเป็นฮาจิดี้ครับอันนี้ขี้มูกแสงนะ Keeper of Dragon Magic ครับอัลบัตอารูเบอร์ไอตัวนกเนเกะครับคิด คาทิเซียเคม โตโมครับอัลเบียนลูบิเลียน แล้วก็ดีดีนะไอเนี่ยเหมือนมีคนบอกมีท่านะแต่ว่าไม่เคยเห็นใครใช้สำเร็จสักทีหนึ่ง สุสานคนโง่ครับหีบทองด้วย2ใบเอามาเล่นอะไรหีบทอง ไม่แน่ใจแฮะ มีเป็นอารัวด้วย ตัดหญ้าครับ Fusion Deployment Nadir Servant พัดเก่า Bandit White Bandit Fusion พัดใหม่ครับ3ใบเลย Bandit Lost Book Eclipse ครับ ไอ้นี่ทำเราแสบมากๆนะ แล้วก็ชี้นิ้วครับ Droplet ด้วย ไบโทเพนนิ่ง High Spirit ครับ แล้วก็ Bandit Red นะ Evenly Matched แล้วก็เวทกับหลัก negate นะ ไอ้นี่3ใบเลยครับ โคงกามาฟิวชั่นแบบ Branded Fusion กันรัวๆ แล้วก็เป็น Retribution ครับ เอ็กต้าก็เป็นเซตปกติของพวก Branded นะ มีดาการแถมมาด้วย แค่นั้นแหละ ที่เหลือก็น่าจะเดิมๆนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Trickstar วันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ